สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมธุรดาชุ่มแจ่ม รหัสนักศึกษา สามศูนย์ศูนย์สี่หกสี่สองศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการวิจารณ์งานการแสดงบนเวทีค่ะ เรื่องที่จะมานำเสนอก็คือ การแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ ตอนลักษมีสีดา ฉากสีดาลุยไฟแสดงความบริสุทธิ์ค่ะ งานนี้นะคะจะแสดงที่งานยศยอยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก จังหวัดอยุธยาค่ะ จัดแสดงโดยคณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เรื่องย่อนะคะ กล่าวถึงเรื่องราวของนางสีดา ที่ทศกัณฐ์ลักพาไปอยู่ยังกรุงลงกา พระรามจึงยกทัพติดตามมาเพื่อนำนางกลับสู่อโยธยา ก่อให้เกิดสงครามระหว่างยักษ์กับมนุษย์ค่ะ หลังจากที่ทศกัณฐ์สิ้นชีวิต ส่งผลให้สงครามสิ้นสุด พระรามจึงเชิญสีดากลับไปยังอโยธยา ทั้งนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์และความรักที่มั่นคงที่มีต่อพระราม นางสีดาจึงขอพิสูจน์ตนเองต่อหน้าพระรามและเหล่าเทวดานางฟ้า ด้วยการลุยไฟ โดยตั้งสัตย์อธิษฐานว่าหากนางซื่อสัตย์ต่อสามี ขออย่าให้มีความร้อนมอดไหม้ แต่ถ้าหากนางไม่บริสุทธิ์ ขอให้เปลวไฟเผากายหยาบของนาง จากนั้นเมื่อลุยไฟจึงเกิดปาฏิหาริย์มีดอกบัวบานผุดขึ้น รองรับพระบาททุกย่างก้าว ไฟมิอาจทำอันตรายต่อนางสีดาได้ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่านางสีดาเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ บ้านเมืองกลับมาสงบสุขร่มเย็นต่อไปค่ะ จากผลงานการแสดงนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการใช้สีโทนร้อน นั่นก็คือสีแดง มีการใช้สีหรือแสงไฟคือสีแดงเช่นกันค่ะ เพราะฉากนี้เป็นฉากที่นางสีดาจะต้องลุยไฟ ดังนั้นการใช้แสงสีแดงเพื่อให้เห็นถึงความสมจริงของการแสดง ว่าสีแดงนี้คือแสงไฟจากอัคคีนั่นเองค่ะ ส่วนฉากนั้นจะใช้เป็นกำแพงวังหรือการประทับของพระรามที่อยู่ฝ่ายพลับพลา มีการใช้สีน้ำตาลเข้มและสีน้ำตาลอ่อน รวมถึงมีการใช้พื้นหญ้าสีเขียวด้านล่าง เพื่อให้ภาพสมดุลและเสมือนจริงค่ะ ตำแหน่งของนางสีดาอยู่หน้าเวทีใกล้ขอบเวทีข้างซ้ายของผู้ชมหรือข้างขวาของผู้แสดง นางสีดาได้หันหน้าเข้าหาผู้ชมและค่อยๆหันเข้าหาพระราม และทำการเดินมาข้างหน้าเวทีหันหน้าเข้าหาผู้ชม จะเห็นได้ว่าตำแหน่งของนางสีดาจะอยู่ตรงกลางของเวที และนางสีดาได้ทำการเคลื่อนที่ไปยังแท่นกองเพลิง โดยหันข้างให้กับผู้ชม หรือหันทางข้างซ้ายของตัวนักแสดง และค่อยๆหันหน้ามาหาผู้ชม และเคลื่อนที่ไปยังทางขวามือของผู้ชมหรือทางซ้ายมือของผู้แสดง ตำแหน่งของตัวละครนะคะ จะเยื้องฝั่งซ้ายของเวที เพื่อที่จะไม่ให้บังที่ประทับของพระราม และยังทำให้นางสีดาดูโดดเด่นได้นะคะ โดยการนำแท่นกองเพลิง ให้นางสีดาขึ้นพิสูจน์ความบริสุทธิ์ สะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจที่มีต่อพระราม และสัจวาจาที่ให้ไว้กับพระรามด้วยค่ะ บทเพลงจะเป็นบทโขน โดยตัวนางสีดาจะทำการตีบทตามเนื้อร้องทำนองเพลงที่นักร้องได้ทำการขับร้องออกมานั่นเองค่ะ บทร้องและทำนองเพลงนี้ ให้ความรู้สึกของนางสีดาที่จะพิสูจน์ตนเองต่อหน้าพระราม และเหล่าเทวดานางฟ้า เพื่อแสดงความบริสุทธิ์และความรักที่มั่นคงต่อพระราม ตัวละครที่แสดงนั่นก็คือนางสีดาค่ะ เครื่องแต่งกายจะห่มนางลักษณะสีแดงขลิบเขียว และผ้านุ่งสีเขียวค่ะ สวมยอดมงกุฎสะท้อนถึงบทบาทตัวนางเอกหรือตัวละครเอกที่สำคัญนั่นเองค่ะ ความรู้สึกเมื่อได้รับชมการแสดงนะคะ เห็นแล้วรู้สึกภูมิใจเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทย รวมถึงความประทับใจทางด้านเครื่องแต่งกายของตัวละคร มีการใช้แสง สี เสียง และฉากได้อย่างเสมือนจริง รวมถึงการถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆ ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกคล้อยตาม และเข้าถึงการแสดงได้ด้วยนั่นเองค่ะ สิ่งที่ประทับใจในฉากก็คือ ฉากที่นางสีดาไปแสดงความบริสุทธิ์จากแท่นกองเพลิง ทำให้รู้สึกถึงความรัก ความซื่อสัตย์ที่นางสีดามีให้ต่อพระราม และมีการมาผสมผสานการใช้เอฟเฟกต์แสงสีเสียง ให้เกิดความสวยงาม และเข้าถึงอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น จึงทำให้ดิฉันประทับใจในฉากนี้ ถ้าข้อมูลหรือคำพูดใดที่ตกหล่นบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ